พี่คนเนี้ยจ้างให้เราอะไปเล่นเกมให้เขา เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นมึงจะลงเพิ่มไหมอีกสักสามแสนคนละครึ่งครึ่งครึ่งกับกูมึงห้าแสนกูห้าแสนอ่ะเกือบครึ่งล้านนะคะหายไปในพริบตา
Forex Bangkok.
อา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม รบกวนแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อไก่ค่ะ
คุณไก่ทำอะไรที่ไหนอยู่นะครับในปัจจุบัน สามารถแนะนำได้ไหมครับ
อ๋อตอนนี้ก็เอ่อมาลงทุนในเรื่องของตลาดการเงินค่ะปัจจุบันนี้
อืมแล้วก่อนหน้านี้อะครับ
ปัจจุบันเอ่อก่อนหน้านี้ก็เป็นอ่าพนักงานบริษัทค่ะพนักงานออฟฟิศใช่
เห็นคุณโอมบอ
อืม
ค่ะ
กว่าคุณไก่เนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการโดนหลอก
ใช่
ในตลาด Forex ด้วย คุณไก่รบกวนแชร์ประสบการณ์ให้กับทางเราเพื่อเป็นประโยชน์กับแก่พี่น้องนักลงทุนที่เข้ามาฟังณตอนนี้แล้วก็เข้ามาฟังทีหลังด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ
ครับ
จะได้เป็นภูมิคุ้มคุ้มกันด้วยนะครับ จะไม่ได้โดนหลอกอีก
ใช่ ถูกต้องครับ
อืมการลงทุนในครั้งนี้มันอาจจะเริ่มมาจากการไว้ใจอะค่ะเราเรามีเพื่อนคนหนึ่งค่ะที่แบบเรารู้จักแต่ขั้นตอนแรกที่เรารู้จักกับเขาเนี่ยเราไม่ได้รู้จักกับเขาในนามที่แบบเออเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแต่รู้จักเพราะว่าเขาอะเข้าเข้าหาเราในวันที่แบบเขาบอกว่าเขาลำบากที่สุดในชีวิตนะคะเขาบอกว่าธุรกิจที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยเขากำลังล้มละลายคือเขาไม่รู้แบบจะหาเงินมายังไงหรือจะมาอ่ากอบกู้ธุรกิจของเขาตอนนี้ยังไงอะค่ะเขาเข้ามาโดยการขอยืมเงินเราก่อนห้าหมื่นบาทเออเอาก็ไม่เป็นไรเงินห้าหมื่นอ่ะเราก็มองว่าแบบมันไม่ได้อ่าใหญ่อะไรเราก็เลยแบบแต่ถ้าเราก็บอกว่าถ้าจะเอาเงินไปเนี่ยทำสัญญานะทำสัญญาแต่ไม่ต้องแบบไม่ต้องมีดอกบงดอกเบี้ยอะไรหรอกเอาไปเหอะแต่ขอแค่มึงอ่ะคืนกูเดือนละหมื่นพอห้าเดือนจบอะไรอย่างนี้อ่ะทำสัญญาอะไรกันไปโอ้เขาร้องห่มร้องไห้แบบถึงขั้นกราบอะค่ะกราบเราเราก็ตกใจอุ้ยอะไรมันจะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเขามาด้วยความสงสารแล้วด้วยความที่เราเป็นคนใจอ่อนจนเวลาผ่านไปผ่านไปเริ่มสนิทกันมากขึ้นก็คือเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นพูดคุยกันแบบคันแทบทุกวันโทรคุยกันถามไถ่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีปัญหาหรือว่ามีความสุขอ่ะเราก็จะแชร์กันอย่างเงี้ยกลายเป็นเพื่อนสนิทที่สนิทใจจนมีมาวันนึงเขาก็บอกอีกแล้วว่าเอ้ยมึงตอนเนี้ยกูอ่ะมีหุ้นตัวหนึ่งนะที่อ่าปีที่แล้วกูเพิ่งซื้อไปประมาณล้านหนึ่งแต่ของเป็นของธนาคาร
อืม อืม
ยู โอ บี แต่ตอนเนี้ยกูอ่ะต้องการใช้เงินในในในส่วนหุ้นตัวนั้นมากเลยแต่ว่ากูไม่สามารถที่จะแบบถอนเงินจากตรงนั้นได้เพราะว่ามันต้องรอเวลาที่สามารถถอนได้ก่อนคือคือเขายังไม่ให้ถอนตามสัญญาสัญญาคือมันต้องแบบสามปีถึงสี่ปีขึ้นไปถึงจะสามารถถอนได้อะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยอ่ามันก็เลยบอกว่างั้นมึงมึงซื้อกูได้ไหมมึงซื้อหุ้นส่วนนี้กูไปได้ไหมเดี๋ยวกูเอาชื่อมึงเข้าไปในนู้นด้วยไปของไปของธนาคารเลยด้วยความที่เราไว้ใจ อ่าเราก็มองเป็นเพื่อนเนาะเราก็บอกว่าเออมึงจะขายกูเท่าไหร่เพื่อนก็บอกว่าเออเนี่ยกูขอขายมึงประมาณสองแสนก่อนก็ได้เราก็แบบเออไม่คิดอะไรมากโอนไปเลยสองแสนหุ้นในธนาคาร ยู โอ บี เราก็เราก็แบบขอดูเอกสารหน่อยนางนางก็ถ่ายมาแบบถ่ายมาแบบเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นก็พอให้เป็นแบบโลโก้ ยู โอ บี อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากลงทุนด้วยหนึ่งสองเรามองว่าเออเพื่อนลำบากอยากช่วยเหลือจนเวลาผ่านไปอ่ามีส่วนต่างนะคะเขามีส่วนต่างให้เราเดือนละหกพัน เดือนละหกพันสองลงไปสองแสนได้ส่วนต่างด้วยเราได้ส่วนต่างสามเดือนแรกเราได้พอเราได้ปุ๊บเราก็มองว่าเอ้ยถ้ากูลงเพิ่มล่ะอ่ามันเกิดเป็นความโลภในใจไงคะเพราะเรามองว่าแบบไหนไหนไหนก็ลงทุนในธนาคารมันก็แบบไม่ไม่ได้มีอะไรหรอกเออไหนๆก็เป็นธนาคารมีความน่าเชื่อถือวันไหนที่แบบเราไม่โอเคเอาเราก็ดึงเงินออกได้ถึงแม้ว่ามันจะได้เงินไม่เท่าเดิมก็ตามรายเดือนมันก็ได้เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นมึงจะลงเพิ่มไหมอีกสักสามแสนคนละครึ่งครึ่งครึ่งกับกูมึงห้าแสนกูห้าแสนอ่ะเราก็แบบด้วยความด้วยความโลภพอได้ตลอดเราก็ใส่ไปอีกค่ะสามแสน
อืม
พอใส่ไปอีกรวมกันก็เป็นห้าแสนแต่พอผ่านไปเดือนที่สี่ห้าหกเงินมันเริ่มไม่ได้เป็น เหมือนใจเราแทนที่เราจะได้ทุกทีเราได้หกพันถ้าเราลงไปอีกสามแสนมันก็น่าจะได้เกือบหมื่นต่อเดือนอะไรประมาณนี้แต่นี่คือมันไม่ใช่เราก็เลยเราก็เลยถามว่าเอ้ยมึงตอนนี้มันปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมแบบเงินมันยังไม่ได้นู่นนั่น นางนางก็แก้ต่างไปว่าแบบเออมึงแบบช่วงเนี้ยแบบแบบ กำไรมันไม่ดีเลยมันไม่มีเลยเนี่ยแล้วแบบทางเราก็เลยว่างั้นไปธนาคารด้วยกันเลยแล้วไปคุยที่ธนาคารนัดเจอกันที่ธนาคารนู่นนี่นั่นอ้างต่างๆนานาค่ะว่าแบบเออวันนี้ไม่ได้เลยมึงเราก็บอกเอาอีกวันก็ได้สุดท้ายสุดท้ายมาขอสรุปเลยว่าเงินที่เขาเอาไปทั้งหมดอ่ะพอมารู้ความจริงทีหลังคือเขาเอาเงินห้าแสนของเราอ่ะไปใช้ลงทุนในตลาด forex โดยที่โกหกอ้างว่าเป็น U อ่าเป็นของธนาคาร ยู โอ บี พอเรามารู้ทีหลังว่าอ้าวเอามาเอามาลงทุนในตลาด forex แล้วก็เจ๊งเราก็งงว่าเอ้ยทำไมเอามาลงทุนในตัวนี้แล้วไม่บอกความจริงกับเราตั้งแต่แรกถ้าเรารู้ว่าเอามาลงทุนในตลาด forex คือเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนเราคนเนี้ยเอาไปลงกับ forex อ่ะในรูปแบบไหนเขาเทรดเองหรือว่าเขาฝากเทรดหรือเขาเอาไปทำอะไร
อืม
ใช่ตอนนั้นก็คือแบบว่า
ก็คือ
forex มันมันยังแบบอาจจะเป็นเพราะเรายังเด็กด้วยเราก็คงไม่ได้สนใจเรื่อง forex อะไรขนาดนั้นเพิ่งเรียนจบมาไม่มาได้ปีสองปีด้วยค่ะเป็นเป็นวัยเก็บเงินนะคะเป็นวัยที่แบบมุ่งแค่แบบว่าทำงานเก็บเงินลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเกือบครึ่งล้านนะคะหายไปในพริบตา
อื้อฮือ หนักเลยนะครับคุณโอม
สุดยอด นะครับ
เคสส่วนใหญ่นี่มาจากคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ความไว้ใจเลยค่ะ
คนแรก ห้างหุ้น คนที่ สอง ก็แอบห้างหุ้น อ่า หุ้นธนาคารก่อนใช่ไหมครับคุณไก่
ครับ
แล้วก็มา Forex
หนักจริง
แต่ความจริงอ่ะเขาอ้างว่าเป็น forex เนี่ยอาจจะไม่ใช่ forex ด้วยซ้ำนะคะเขาอาจจะเอาเงินคือมันไม่มีหลักฐานด้วยซ้ำว่าเขาเอาไปเทรด forex จริงๆเขาอาจจะอ้างว่าเป็น forex ก็ได้ อันเนี้ยเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาอาจจะไปเล่นคาสิโนอ่ะเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเงินจำนวนที่เราโอนให้เขาอ่ะตอนเนี้ยไปอยู่จุดไหนแล้วจนปัจจุบันเนี้ยค่ะก็ยังไม่สามารถตามเงินได้เลย
ตอนนี้แหละครับยังไม่ได้เงินคืนเลยใช่ไหมครับ แล้วติดตามเรื่องราวตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เราก็พยายามติดตามเขานะคะบางทีคือเขาก็ช่วงนี้เขาก็พยายามที่จะผ่อนเราแต่ว่าผ่อนในจำนวนเงินที่แบบเดือนละ สามพัน หรือ สี่พัน หรือ สองพัน บาทซึ่งเราก็มองนะว่าอุ๊ยชาติไหนมันจะหมดวะเนี่ยอะไรอย่างงี้ <chuckles>
ครับอืม
คงน่าจะแบบอีกนานนะคะแต่ก็บางเดือนก็ไม่ได้เลยก็พยายามแบบติดต่อแบบไถ่ถามว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะคืนโน่นนี่นั่นก็ก็อยู่ในขั้นตอนนี้อยู่อะค่ะยังไม่ได้แบบเหมือนกับคนอื่นๆที่แบบไปขั้นตอนแบบขึ้นลงขึ้นศาลแล้วอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นการลงทุนที่แบบสามารถได้เงินจริงๆเนี่ยค่ะถึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบมามาจริงจังในเรื่องของลงลึกในเรื่องของ forex เลย เพื่อพี่ที่รอบหน้าเนี่ยเราจะไม่ได้แบบเอ้ยโดนหลอกอีกอะไรอีกเนี่ยค่ะแต่พอพอเราเข้ามาลงลึกในตลาด forex จริงๆแล้วอ่ะเอ้ยมันมันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่ข่าวเขาพูดมาหรือว่าเป็นเหมือนกับที่คนอื่นเขาพูดมาพอเรามารู้จริงๆแล้วว่าเอ้ยมันสามารถทำเงินได้จริงและมันก็สามารถอ่าสูญเสียเงินได้เหมือนกันแต่มันอยู่ที่ mindset ในการอ่าในการเทรดของเราหรือว่าในการลงทุนของเราว่าเออ mindset ของเรานี่เป็นยังไงหรือความละโมบโลภมากทางจิตใจของเราด้วยมันเล่นกับความรู้สึกของเราด้วยอะค่ะซึ่งในมุมมองของไก่เนี่ยไก่ก็มองว่าเอ่อความจริงแล้วอะตลาด
อืม
forex ไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับที่หลายๆคนมองนะคะเรามองว่ามันก็ยังเป็นช่องทางการลงทุนอีกระดับต้นๆในใจของไก่เหมือนกันที่ว่าเอ้ยมันก็เป็นแหล่งเงินทุนแล้วเดี๋ยวนี้ก็มันมีอุปกรณ์มากมายหลายอย่างหรือแต่ละโบรกเขาก็มีแบบเอ่ออุปกรณ์ที่โดดเด่นของเขาอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถทำเงินให้เราได้ในหลายๆจุด
อา
ครับ
เห็นแล้วคุณไก่ว่าเมื่อกี้นะครับ บอกเมื่อกี้มาคร่าว ๆ ว่า เหมือนจะเคยโดนเรื่อง money game ด้วย
อืม
เออ มันเป็นยังไงครับผมคุณไก่
Money Game เนี่ย
ครับ
คือได้รับคำชักชวนมาจากพี่ที่สนิทมากๆอีกละพี่คนนี้จ้างให้เราอะไปเล่นเกมให้เขาเขาเรียกว่า Snowball เป็นเกมกลิ้งลูกบอลพอกลิ้งลูกบอลได้ปุ๊บจะได้เงินมาแต่ว่าเงินตรงนั้นอะมันได้มาเป็นเหรียญเราสามารถเอาเงินแปรรูปมาเป็นเงินบาทได้อ่าทางไก่จะได้เปอร์เซ็นต์จากการโยนบอลโยนบอลแล้วได้เงินเขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์เราก็ก็ก็เหมือนก็เหมือนกับอ่าเกมได้เงินปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์กับผู้เล่นได้เยอะมากเลยจนจนวันนึง
ครับ
อยู่ๆเกมก็จากที่โยนได้ทุกวันทุกวันทุกวันกลายเป็นโยนไม่ได้กลายเป็นต้องแบบต้องไปทำต้องไปเซตทีมใหม่อะไรหาคนมาช่วยกันโยนเพิ่ม ไอ ดี ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเพื่ออ่าเพื่อสามารถแชร์บอลกันได้แล้วก็สามารถกลิ้งให้ได้บอลแต่ถ้าแบบเราจะใช้ ไอ ดี เดิมๆอะไรเงี้ยมันมันก็จะไม่ไม่ติดเท่ากับแบบเราค่ะเราแบ่ง ไอ ดี หลายๆ ไอ ดี ย่อยๆตอนนั้นนี่อารมณ์แบบเหมือนมีลูกทีมเลยค่ะ คือเราอยู่อยู่หัวต้นๆแล้วเราก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับลูกน้องเราอีกทีนึง
อืม
ตอนนั้นคืออ่ะไม่เป็นไรมันโยนไม่ค่อยได้ได้เงินไม่ค่อยเยอะแต่ว่าจ้างคนอื่นมามาเพิ่ม
อืม
volume ให้กับเรา อ่ะมันก็โยนได้ปกติ
อืม
จนมาอีก step นึงระบบเริ่มมีปัญหาละเริ่มแบบมีเริ่มแบบมีคำถามมากขึ้นเริ่มแบบมีมีข้อติ๊กถูกติ๊กผิดมากขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันแปลกๆเว้ยเราก็แต่ทุกครั้งอะค่ะพี่ที่เป็นนายทุนของเราอะเขาก็จะบอกว่า ไก่มึงถ้ามันมีอะไรแปลกๆนะนิดๆหน่อยๆนะบอกพี่เลยนะบอกพี่ให้ละเอียดยิบเลยเราก็แปลกใจว่าทำไมต้องบอกจนละเอียดยิบวะแต่เราก็ทำตามที่พี่เขาบอกค่ะคือมีอะไรก็บอกแบบเขาแบบละเอียดยิบไปหมดเลยจนเขาถึงจุดๆหนึ่งเขาบอกว่าหยุดโยนหยุดเล่นเราก็แบบเราก็ถามว่าเอ้ยทำไมล่ะพี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ได้เราก็งงว่าแบบเอ้ยทำไมพี่ถึงคิดว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็ยังโยนได้อีกนะเขาบอกว่ามันจะมีเวลาจำกัดของมันตอนนั้นเราแปลกใจมากเลยคือแบบเราไม่เคยเจอเนาะตอนในความเป็นเด็กตอนนั้นโอ้โหเจ็ดปีที่แล้วหกเจ็ดปีที่แล้วอะค่ะ
โอ้โฮหก
คือแบบ
ปีที่แล้วอ๋อนานมาก
นานเหมือนกันนะคะ ใช่หกเจ็ดปีที่แล้วอะมันมันเป็นอะไรที่ใหม่นะถ้าถ้ามองในย้อนไปหกเจ็ดปีที่แล้วอะตอนนั้นเรางงเลยว่ามันดูยังไงวะเกมตัวนี้มันจะไม่ได้ไปต่อ
ก็คือมัน มันบิด ครับ
จนจนเราหยุดเล่นอะไรเล่นพี่พี่คนพี่คนที่จ้างเราโยนนะคะเขาก็ไม่ได้ให้เงินเราเต็มนะเขาก็บอกว่าเขาก็ขาดทุนเป็นล้านเลยอะไรเงี้ยในความที่เราเป็นพี่น้องกันเนาะเราก็เห็นใจกันแล้วก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกพี่เราความจริงก็ได้จากพี่มาเยอะแล้วก็ขอบคุณพี่มากๆค่ะ ตั้งแต่นั้นมาพอพอเราแบบเรียนมหาลัยเราเรียนด้วยทำงานด้วยเราก็มีเงินเก็บก้อนนึง พี่พี่พี่คนเดิมเลยเออ มึงถ้าพอพอมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆเราลองมาเล่นตัวนี้ไหมอ่าพี่เขาก็ชวนเราแต่พี่เขาอะเจนตลาดใช่ตัวใหม่เลยแล้วก็ชวนกันมาเล่นแต่ว่าด้วยความที่เราเล่นเล่นมาหลายตัวแล้วเราก็รู้ว่าทิศเข้าทิศออกมันเป็นยังไงเราก็เลยได้กำไรกันตลอด
ตัวใหม่
ถ้าถ้าเป็น money game เราเราจะได้กำไรกันตลอดเพราะว่าเราเราเล่นมาตั้งแต่มันเป็นแทมบกอสอะตอนนี้มันพังงาเป็น
อืม
master ใหญ่เราก็ยังรู้เลยว่าจุดอ่อนมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ถ้าถ้าถามว่า
อืม
money game นี่ก็เลยถือว่าไม่ไม่ได้เป็นการโกงอะไรเพราะเรารู้ว่าตอนไหนเราจะเข้าหรือตอนไหนเราจะออกมากกว่า
อื
อืม
ม ก็คือรู้
ใช่
รู้ทางหนีทีไล่ว่ากันอย่างงี้
มันก็คล้าย ๆ กับแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า?
เหมือนกันครับคุณ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนกันเลย
Hat เปลี่ยน เป็นแพลตฟอร์ม อา
ใช่
อ๋อ
เพียงแค่แพลตฟอร์มดูดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แต่ก็มีระเบิดเวลาอยู่
ใช่ทำทำแพลตฟอร์มให้ดูน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนให้ความหวังเราเห็นภาพว่าเอ้ยมีเงินทุกวันได้เงินทุกวันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีเงื่อนไขใช่มันก็จะมีเงื่อนไขผ่านไปอีกสักสองสามเดือนมันก็จะมีเงื่อนไขว่าเออมันก็จะทำกลยุทธ์ต่างๆนานามาให้เราลงเงินเพิ่มเยอะขึ้นตลอดตลอดพอมาถึงจุดจุดนั้นปุ๊บแล้วมันมีเงื่อนไขว่าเนี่ยถ้าลงไปอีกอ่าห้าห้าหมื่นนะจะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างเยอะกว่าเดิมนะ
คล้ายๆกับ
พอมันมีอย่างนี้ปุ๊บนะเราเราจะรีบออกเลยเพราะเรารู้ว่ามันจะรีบกวยเงินแล้วมันก็จะหนีละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
เออ ถือว่าเรื่องราวของคุณไก่เนี่ยก็เป็นประโยชน์มากนะครับ
ครับ ใช่
ตั้งแต่ทั้งตัวผมเอง เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เคยรู้เรื่อง
ใช่
money game เลยนะ
ครับ
เออ แล้วก็ทั้งตัวผมเอง ทั้งผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีก็ยังยังเข้ามาเรื่อย
ความเสี่ยง ถือว่าสูงไหมครับ สำหรับคนที่ไม่ ไม่ ไม่มีประสบการณ์เลย
ๆถ้าถ้าไม่มีความประสบการณ์เลยความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คุณไก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
ใช่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเงินจะหายค่ะ
ครับ <chuckles>
<chuckles>
ใช่ค่ะ
เออ แบบนั้นเลยครับ
โอ้โฮ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เงินจะหายค่ะ
<chuckles>
แสดงว่าคุณไก่ช่ำชองเลยใช่ไหมครับ?
<chuckles>
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะมันก็ยังมีจุดที่เสียบ้างแต่ถ้าถ้านำมาเฉลี่ยกันก็ได้มากกว่าเสียอย่างนี้เองค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเราไม่ได้เล่นตัวเดียวเราก็เล่นหลายตัวกระจายกระจายความเสี่ยงเราใช้การกระจายความเสี่ยง
<chuckles> แหม มี มี เอ็ม เอ็ม นะ คุณไก่แอบมี เอ็ม เอ็ม นะครับ
อ่าใช่
มี มี Money Management นั่นเอง
สุดยอดครับสุดยอด
นะครับ โอ้ สุดยอดมากครับคุณไก่
ยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไก่มากเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์อะไรดี ๆ ให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
และผมจะนำเรื่องราวนี้นะครับไปบอกต่อ
ใช่
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากนะครับ
ขอขอบคุณคุณไก่มากจริง ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบายครับ